เอามาเคาะสนิมกันหน่อยครับ สนิมจับมาหลายเดือนแล้ว สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี่สิบเจ็ดไร่นะทางหน้าเรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ทำส้ม ทางนี้จะทำนานะครับ เป็นของที่ของวินัยเองนะครับเจ้าของรถไถนี่แหละ ทางนี้ค่อนข้างจะอ่อนหน่อยโหข้าวดีดบานเลย เอาเฉพาะที่ไถได้นะกลัวไม่มีเวลา โอ้โหสนิมกินเลยผ่านนะครับ อ๋อดินค่อนข้างจะอ่อนมันจะเป็นจับผึกนะครับเป็นแผ่น น่าจะพอได้อยู่นะ อย่างว่านะครับฝนตกไม่ค่อยได้ออกงานครับ ก็ไถได้ก็ไถนะครับ เดี๋ยวลองลองสับ ผาตามริมๆก่อน ถ้าไถไม่ได้ก็กลับ นะครับดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าทางโน้นค่อนข้างจะแห้งนะทางป่ากล้วยนะครับ โอ้ก็ซื้อไว้หลายปีนะตั้งแต่พศประมาณสามเก้าสี่ศูนย์นะครับ ซื้อกับญาติๆกันเองอะ ซื้อค่อนข้างจะถูกซะด้วย เลยได้ของดีไปเลย อ่ะได้ของดีก็รักษาไว้นานๆหน่อยให้ลูกให้หลานครับ อ่าสภาพแบบนี้น่าจะได้อยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ทางนี้มันค่อนข้างจะ อ่อนไปหน่อย เดี๋ยวปรับผานนิดหน่อยครับ นะครับวันนี้ก็จะไถสามกระทงนี่นะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สามที่รถจอดอยู่นะครับ อ่าสับมุมก่อนนะครับ เออได้อยู่ครับข้าวสวยซะด้วย โอ้โหข้าวดีด มีแก่บ้างมีอ่อนบ้างนะครับ เหลืองบ้างเขียวปีเลย เดี๋ยวเราจะไปอยู่ทางต้นกล้วยกันครับ โอ้โหพื้นที่จัดรูปด้วยนะครับนี่บริเวณนี้อย่างสวยเลย เขาบอกที่แถวนี้ไม่มีหนู แต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะเดี๋ยวดูชายคันเนี่ยเผื่อได้ กลับแก้มตอนเย็น นี่ไงขุยเบลเลอร์เลย เจ้าของนา นายบอกไม่ไม่ค่อยมีนี่เจอแล้วครับ นี่ลุยหญ้าไอ้ลุยข้าวดีดมาเขียวๆครับ เผื่อกระเทือนรถจะวิ่งออกมั่งนะครับหนู อ่าพลิกเรียบเลย นี่ขุยข้างหน้าเดี๋ยวจะสับเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะให้เขาถ่ายไว้สักสองสามรอยนะครับทางซ้ายทางขวาข้างคะนานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผานสับ นี่ครับตรงนี้คะนาแล้ววิ่งใหม่นาตัวเองแล้วก็รถตัวเองไม่ต้องกลัวนี่ครับบริเวณนี้ที่เราเจอรูหนูนะครับ มา ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันครับ ไถที่ไม่ไถนาไม่สนแล้ว รอตีหนูอย่างเดียวครับ นี่พลิกเป็นแผ่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะวนรอบๆนะครับที่เขาสามารถวนได้รอบนะครับ ทางต้นไม้นี่เป็นไอ้ คลองน้ำทิ้งนะครับ เผื่อโชคดีจะได้เจออีกสัก รูสองรู เผื่อได้กับแก้ม เน้นกับแก้มเป็นหลักครับ โอ้โหแต่ที่เรียบสวยดีจัง ตรงเป๊ะเลย เอาแล้วแดดออกแล้วครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็ครึ้มๆอยู่ อ๋ออืดหน่อยครับตัวนี้ พอดีนะครับได้ล่อข้าวดีดด้วยแต่มันก็แก่แล้วเนี่ยพร้อมที่จะงอกแล้วนี่ ขายเสร็จแล้วก็ จะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอาละครับข้ามคันแล้ว เราก็จะวิ่งแหวกแหวกแบบนี้นะครับ กลัวจะขับไม่ทัน แหม่โครงการนี้ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน นี่เพื่อรู้หนูรู้เดียวนะครับ เราจะวิ่งตัดไว้ การวิ่งเข้าป่าข้าวนะครับ แม่เจ้าของนาก็ให้ความร่วมมือดีเหลือเกิน ส่งเสริมครับส่งเสริม เราก็ไปกินนี่ส่งเสริมกับแก้มโอ้โหดินพุ่งดีจัง นี่ถอยหลังมาวิ่งให้ เราลอดชายคนาถึงชายคนานะครับ อ่าไปวิ่งมาอีกร้อยนะครับ อ่ามา เพื่อหนูรู้หนูรู้เดียวนะครับโครงการพันแปดร้อยล้าน มา ร้อยเดียวครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งสับคนาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งใหม่ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ นี่คอมคนามาแล้วครับ เอาแล้วเดี๋ยวไม่ใช่หนูก็ไม่ได้คนาก็พังเดี๋ยวรู้กันครับ อีกสักครู่ครับ นี่ไงไปแล้วครับเจอแต่ลูกหนูตัวน้อยๆเท่าที่โป้มือครับจะไม่เจอตัวใหญ่เลย เดี๋ยวลองกลับมาสับใหม่อีกเที่ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้รู้กันครับ ได้ไม่ได้ ชัวร์ไปแล้วยังไง โอ้โหมีแต่ความว่างเปล่า เอาแล้วคะน้าก็พังหนูก็ไม่ได้ โอ้มีแต่ตัวเล็กๆลูกมันนะครับ เอาแล้วหนูหลอกให้วิ่งคะน้าใหม่ครับ อ้าวมาอีกเที่ยวหนึ่ง หนูถอกไอ้วิ่งกันหนาใหม่ครับร้อยกว่าเมตร เออ แหมความหวังน้อยๆ <laughs> อดครับอดดูสภาพแล้วไม่แน่อาจจะอยู่กลางอนานี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะไถหมดนะครับ อ่า ความหวังน้อยๆ อ่าแต่คณะใหม่ครับวิ่งแหวกครับตอนนี้ มีแต่ความว่างเปล่าครับเงียบกริบ โอ้ย อ่าเดี๋ยวถอยมาสาบอีกทีครับ อย่าฟาวนะ โอ้โน่นเห็นรูโน่นแต่ยังไม่ยังไม่เจอตัวครับ อ่าความหวัง ยังพอมีครับตอนนี้ นี่ และแล้วการลงทุน ที่มโหฬารได้คะน้าใหม่ได้หนูไปตัวหนึ่ง โอ้โห เอาซะเหนื่อยเลย เดี๋ยวใส่หน่อไม้สองกิโลเลยตัวนี้ เจอแต่ลูกครับลูกมันยังเล็กเลยเว้ย วิ่งออกไปแล้ว อ่ะดูถ่ายกันต่อเผื่อได้อีกครับ แต่ที่แน่ๆได้คะน้าใหม่แน่ โอ้โห เหนื่อย นี่ได้คะน้าใหม่ด้วยให้หนู เอา ไปเราก็ เอาไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เหนื่อย โอ้โหขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามกันไว้พบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ อ่า